หนึ่ง mindset นะคะที่คุณจะต้องรู้ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นนักขายมือทอง อยากเป็นนักขายมืออาชีพ หรืออยากจะประสบความสำเร็จในการเป็นนักขาย mindset ที่ครูญาญ่านะคะ อยากจะบอกทุกคนและครูญาญ่าเนี่ยใช้มาแล้วประสบความสำเร็จนะคะนั่นก็คืออย่ากลัวการถูกปฏิเสธค่ะ แน่นอนค่ะว่านักขายทุกคนไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะ คุณจะต้องเจอสิ่งนี้แน่นอนนั่นก็คือการที่โดนลูกค้าปฏิเสธนะคะอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามหรือที่สิบที่ร้อยก็ตามค่ะ อย่ากลัวอย่ากลัวการโดนปฏิเสธ เพราะการที่เราโดนลูกค้าปฏิเสธ คุณจะต้องคิดเลยนะคะว่าลูกค้าคนนี้ไม่ใช่ลูกค้าของเรา และคุณต้องเชื่อเลยว่าถ้าเป็นลูกค้าของเรา เราย่อมขายได้แน่นอน เขาต้องซื้อของเราแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในสินค้าของคุณก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะออกมานำโพสต์ขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือสินค้าของกินของใช้ใดๆก็ตาม คุณจะต้องรู้ลึกรู้จริงค่ะ กับสินค้าสิ่งนั้นค่ะ ก่อนที่คุณออกจะจะออกมาส่งต่อให้กับผู้คน ว่ามันดียังไงสินค้าของคุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรให้ใครได้บ้าง และมีจุดเด่นจุดดีตรงไหนนะนำออกมาใช้นำออกมาแนะนำเพราะลูกค้าย่อมต้องการสิ่งที่คุ้มค่า และย่อมต้องการสิ่งที่เขากำลังมองหานั่นเอง เพราะฉะนั้น mindset สิ่งนี้ทำให้คุณเนี่ยลองนำไปใช้ดูนะคะ เพราะครูญาญ่าเองก็ใช้แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่เคยกลัวที่จะโดนปฏิเสธค่ะ เพราะเชื่อมั่นว่าสินค้าของเราดีพอ แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะกลับไปออกไปตามหาเจ้าของที่แท้จริงได้นั่นเอง เมื่อไหร่ที่สินค้าของเราเจอเจ้าของที่แท้จริงเมื่อนั้นแหละค่ะ จะเกิดการซื้อขายกันอย่างแน่นอนจงมั่นใจในสินค้าของคุณค่ะ ครัวย่าเบอร์หนึ่งเรื่องอสังหาตำบลกะเปอร์จังหวัดระนอง ยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครูญาญ่าก็จะทิ้งเบอร์ไว้ถ้าใครที่สนใจที่ดินแถวอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินสวนปาล์มสวนยางสวนทุเรียนหรือบ้านใดก็ตามค่ะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ที่นี่นะคะ บ๊ายบาย